สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวคุณคือเก่า มื้อนี้ก็มายามกับคือเก่าเนาะอยู่ทุ่งนา อ่ามาซ้ำไม้เก่าเพราะว่า มัน <coughs> มันมีลั่นแล้วก็ บ่บ่ถึกเนาะ แต่ก็ มีไม้ใหม่แน่ อ่าเพราะว่า คลิปจากคลิปก่อนเราใส่สอง สองมื้อเนาะ อ่ะเป็นจะได้มาลุ้นมาชมนำกันว่าสิหมานบ่ อันนี้เราก็จะสิใส่ สิบ่ออกเนาะใส่เลย สองมือสองมือใส่ อ่า หลังแรกบ่อลานพี่น้องมันกินอ่ะนะมันต้นเนาะเอาปลูกมันต้น แคมแคมนี่ แล้วก็ หลังนี้ ไป วันนี้ก็กินมันต้นคือกัน สองหลังเนาะอยู่นี่ อยู่นี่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 ใส่เนาะ นี่บนนี้โอ้ยบ่ลั่น บ่ว่าสิลั่นอยู่นี่ โอ้ยอยู่นี่ก็บ่ลั่น อ่า อ่ะ มื้อนั้นเราใส่บ่อนนี้มันลั่นเนาะ ก็เราเห็นบอลใหม่บ่อนนี้ ไป หลังต่อไป หลังนี้ หลังนี้ก็บ่ลั่นพี่น้องปาด อ่ามื้อนี้ทรงสิบ่หมานเนาะ ไปแคมๆนั้นแคมๆหัวนั้น นี่สวยแน่เนาะเพราะว่า ยังคาเวียก คาเวียก อืม มาลุ้นกันพี่น้อง ยังบ่ทันได้โต มื้อนี้หลายหลังอยู่ใส่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดหลังนี่แหละ ใส่บนใดบนนี้เนาะ บนนี้บนนี้ อันบ่ โอ้ยบ่ลั่นพี่น้อง นึกว่า หนูเบลเลอร์หนูใหญ่ บนนี้ลั่นบ่ โอ้ยบนนี้ก็บ่ลั่น อืม ทางมันไปแต่ดนแล้วนี่ โอ้ยเนาะ อ่าใส่ขึ้นใส่ขึ้นมานี่ ไปหลังต่อไปกันพี่น้อง โอ้ยยังบ่ทันได้โตเถอะ ยังบ่ทันได้แต้ม นี่ หอยหนูโอ้อันนี้หอยใหม่ๆได้ดิ ปาด มันบ่กิน มันบ่กินเหยื่อเฮาบัด มันบ่กินเหยื่อ แต่บัดได้ลืมแล้วเนาะ ลืมแล้วเนาะ นี่บ่นี้บ่นี้บ่นี้ เออบ่นี้โอ้ย บ่ลั่นอ๋อบ่มีหนู บ่มีหนูบ่มีหนู มีหนูแต่มันบ่กินเหยื่อเฮา อ่ะหลังนี้ก็บ่ลั่นโอ้ยเนาะ โอ้พี่น้องบ่มีรุ่นแล้วเด้อ บ่มีรุ่นแล้ว บ่มีรุ่นแล้วเด้อ หลังนี้ก็บ่ลั่นโอ้ย โอ้ตาย อ้าว ตายแล้วบัดนี้ หลังนี้ลั่นบ่ โอ้หลังนี้ก็บ่ลั่นโอ้ยเนาะ อ่ะ เป็นไดบัดนี้ จากหลังแล้ว คือว่าบ่มีหลันเลยจัก จักอันจักหลัง ไป เดี๋ยวไปทางพุ่นอีกประมาณ สี่ห้าหลังนี่แหละ ไป มาเบิ่งหลังนี้มันบ่ อ่าบ่ลั่นอ่ะ บ่ลั่นบ่ลั่น ไปหลังต่อไปกันเลย มันคือบ่ลั่นเนาะ โอ้มื้อนี้บ่มาเด้อมื้อนี้เด้อ มันเป็นย้อนหยังล่ะบัดนี้ หลังนี้คือเก่า บ่มานคือเก่า บ่มานคือเก่าพี่น้อง อ่ามื้อนี้บ่มาน มื้อนี้บ่มานมื้อหน้าเอาใหม่ แกะใหม่ หลังนี้มานบ่หลังนี้ มารุนกันพี่น้อง เทิมเทิมเทิมอ้าวลั่น อ้าวลั่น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 กลับหาย กลับหายครับพี่น้องครับอ่า อุ้ย ลั่นซื่อๆแต่ว่าบ่โดนเออเนาะ น่าจะประมาณถึกห้างอันนี้ ถึกห้าง อืม อืม ถือห้างอันนี้ถือห้าง อ่าขออนุญาตซ้ำเด้อ วิธีใส่เหยื่อ มาลุ้นหลังสองหลังสุดท้าย ลั่นแล้วแต่ว่าบ่มาน คือเก่า หลังสุดท้ายเออประมาณพี่น้องมื้อนี้ หลังสุดท้าย เป็นได คือเก่าพี่น้อง ประมาณเนาะมื้อนี้ มันมาทางเก่าบ่ คือบ่บ่หมานนี่ อู้หอย เบลอเลยหอย ไปกลับบ้าน